สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการอัปเดตดวงความรักนะคะ การเงินการงานประจำเดือนมิถุนายนมิถุนายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับช่วงเวลาวันเกิดเนี่ยหญิงแปะไว้ให้ที่ description ด้านล่างแล้วนะคะ เป็นการดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ว่าแบบตะวันตกก็ดูได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คนโสดกันเลยนะคะว่าคนโสดนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกุมภ์นะคะ จะมีใครเข้ามาแวะเวียนมาทักทายคุณไหมนะคะแปดดาบนะคะ โอเค เจ็ดเหรียญนะคะ Hermit นะคะ Ace of Cups มาแล้วนะคะ มาแล้วตื่นเต้นทำไมเนี่ย ไม่ได้เกิดราศีนี้ ตื่นเต้นแทนนะคะ The Magician นะคะ โอเค ชาวราศีกุมภ์นะคะ เตรียมตัวดีๆนะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับใครที่โสดอยู่สำหรับใครที่ปิดกั้นตัวเองมานานนะคะ ยึดติดกับอดีตหรืออาจจะยังไม่ยอมรับใคร ไม่ยอมเปิดใจรับใครสักทีนะคะ อยู่แต่กับตัวเอง อยู่แต่กับเรื่องของตัวเองนะคะปลีกวิเวกเป็นโสดมานานแสนนานแล้วเนี่ยค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งโสดก็ได้นะ แต่หญิงรู้สึกว่าแบบส่วนใหญ่อาจจะโสดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ด้วยแปดดาบแล้วก็ The Hermit ดูคุณไม่ค่อยสนใจใครนะคะเป็นคนที่อาจจะอยู่กับตัวเองแล้วดูมีความสุขดีนะคะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอะไรอย่างนี้นะคะ เจ็ด เหรียญนะคะ แล้วก็มี The Hermit มาด้วย เหมือนคุณแบบมีเวลาไปทำอย่างอื่น ไปทบทวนอย่างอื่นนะคะ ไม่ได้สนใจในเรื่องราวความรักมากนักนะคะ แต่เดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาทักทายทำให้หัวใจคุณกระชุ่มกระชวยได้นะคะ เพราะว่า เข้ามาพร้อมกับถ้วยเบ้อเร่อ ถ้วยใบนี้นะคะ Ace of Cups นะคะ แบบเขาจะเข้ามาทะลุทะลวงหัวใจคุณนะคะ ทำให้คุณหวั่นไหว แล้วก็ทำให้คุณแบบรู้สึกสดชื่น ยิ่งกว่าที่เคยเป็นนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนเก่ง มีความสามารถหลายด้านนะคะ สามารถรู้ทันคุณนะคะ แล้วก็แบบรู้ว่าจะต้องเข้าหาคุณยังไงนะคะ รู้ คือเป็นคนทันเกมนะคะ เป็นคนรู้ว่าเข้าหาคุณแบบไหนคุณถึงจะชอบเขานะคะ เป็นได้ทุกท่านเลยนะ เขาเป็นแบบเออหญิงคิดว่าเขาเป็นคนฉลาดมากนะคะ ฉลาดพอๆกับคุณนะคะ ฉลาดทันคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการเจรจาด้วยนะคะ อาจทำงานได้หลายสาขาอาชีพเลยนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ หรือว่าอาจทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ มาดูไพ่ Oracle ซินะคะ <laughs> อิจฉา อิจฉาคนโสดชาวราศีกุม ถ้าอยากตรงนะคะ ก็มาดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ อืม แล้วก็ขอบคุณนะคะที่แบบมาดู เอ่อ ติดตามรับชมรับฟังช่อง Jaoying Tarot นะคะ คือหญิงทำไพ่ร่วงไม่ใช่อะไรนะคะ สักครู่นะคะ Make the effort นะคะ โอเค เขาอาจจะต้องพยายามหาเข้าหาคุณนิดนึงแหละนะคะ เพราะแปดดาบนะคะ ปิด แล้ว Hermit นะคะ คุณก็เป็นคนเก่งเหมือนกันนะคะ เขาเก่งทันคุณอะนะคะ Is it safe for you to love นะคะอันนี้ คนนี้เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ New Love แล้วมากับหนึ่งถ้วยด้วยอะทุกคน คุณมีแฟนแน่ๆนะคะ แต่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้อาจจะเป็นขั้นตอนของการเข้ามาจีบกันก็ได้นะคะ เขาอาจจะเข้ามาทำความรู้จักคุณนะคะ เข้ามา flirt เข้ามาเออพยายามจีบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไพ่ก็ออกมาเชียร์นะว่าคนนี้นะคะเขาสาคุณสามารถคบกับเขาได้นะคะ เขาเป็นแบบนั้น ให้คุณเปิดใจนะคะ Open your heart give and receive the highest energy of all นะคะ เพราะฉะนั้นก็เปิดใจนะคะ ในเมื่อเห็นความพยายามของเขาแล้วก็ลองคบกับเขาดูโสดมาตั้งนานแล้วนะคะ มีคู่บ้างนะคะ ถ้ามีใครมาจีบหญิงไปเลยนะ <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้เป็นความรักครั้งใหม่นะคะ เป็นคนใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ใช่คนเก่าๆนะ เป็น new love นะคะ เป็น new person นะคะ เอ่อ หญิงว่าเผลอๆนะคะ อาจจะปุบปับรับโชคขอคบคุณเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ได้นะคะ คนโสดมีโอกาสลุ้นมากๆเลยนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเราไปดู คนที่มีเป็นสถานะคนคุยกันบ้างนะคะ สถานะคนคุยความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างงี้นะคะ ไปดูซิ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะ เปลี่ยนไปแบบไหนบ้างนะคะ Two of Wands นะคะ บางคนดิวกับคนทางไกลเนาะ Five of Swords นะคะ หญิงนะแบบเกลียดไพ่ใบนี้มากเลยหญิงบอกเลย ดูแบบ ไม่ยอมอะนะคะ แสดงถึงความไม่ยอม อีโก้อะไรอย่างงี้นะคะ Ace of Swords นะคะ สามไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นกับคนทางไกลจริงๆนะ อาจจะเดียวกับคนทางไกลอะไรอย่างงี้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ โอเค หญิงว่านะก่อนหน้านี้นะคะ หนึ่งหนึ่งเลยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปากเสียงกัน มีการทะเลาะกันรอการเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะได้เคลียร์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะคุยกันต่อได้นะคะ แต่ว่าเอ่อเหมือนกับว่า เอ่อ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคนเป็นการดีลคนทางไกลดีลคนต่างประเทศนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการรอคอยที่จะเจอกันนะคะ คุณก็อยู่ของคุณไปเขาก็อยู่ของเขาไปรอรอวันรอเวลาที่จะได้มาเจอกันนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้ทะเลาะกันมานะคะ เดือนนี้นะคะระวังการมีปากเสียงกับคนคุยของคุณนะคะอืม อาจจะมีการเข้าใจผิดหรือว่ามีคำพูดที่อาจจะทำให้แบบอีกฝ่ายไม่พอใจนะคะ ยังไงก็ค่อยๆประนีประนอมกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอย่างว่าสามารถเคลียร์กันได้ สามารถคุยกันไปต่อได้ แต่สถานะอาจจะยังไม่ได้อาจจะขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองสำคัญขึ้น หรือเขาเขาอาจจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่ว่าเออ คบหากันเป็นแฟนนะคะ แต่ว่าจากแบบ เอ่อ step สองอาจจะเป็น step สามนะคะ อาจจะแบบว่าคุยกันมากขึ้นนะคะ หรือว่าวิดีโอคอลหาขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่ใจกันมากขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อืม ทีนี้นะคะเราไปดู คนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่เป็นไงบ้างนะคะ Four of Swords นะคะ โอเค King of Wands นะคะ ไพ่สวยเนาะหญิงก็ชอบนะคะ Two of Pentacles นะคะ Six of Cups นะคะ แล้วก็ Hierophant นะคะ โอเค เดือนนี้หญิงว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะ ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยสำหรับคนเป็นคู่เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเงินทองสุขภาพของคนที่คุณรัก มากกว่านะคะ หรือนะคะบางกรณีเนี่ยคุณอาจจะทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะคะ มีการหันหลัง มีการงอนกันอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าจะแล้วกันรอดนะคะ คุณก็หันกลับมาปรับความเข้าใจกันอยู่ดีนะคะ ถ้าคุณเคยมีปัญหานะคะ คนมีคู่เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปรับความเข้าใจ กันนะคะ แล้วก็ดูมีความสุขดีไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่สี่ดาบออกมาหญิงก็แนะนำให้คุณระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ มันเป็นไพ่ผ่าตัดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับอาจจะเกี่ยวกับพวกโรคกระดูกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการเงินเนาะอาจจะทำให้ครอบครัวมีปัญหาได้นะคะ ค่อยๆประนีประนอมค่อยๆประคองกันไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบ หลายๆคนอาจจะลำบากในเรื่องของการเงินการทองได้ด้วยนะคะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่อง เงินและงานดีกว่านะคะ ว่าเงินและงานเป็นไงบ้างนะคะ แปดไม้เท้านะคะ นับคัพส์นะคะ แฮงแมนนะคะ Four Wands นะคะ Page of Pentacles นะคะ โอเค เงินและงานนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเจอกับความเครียดได้นะคะ เดือนนี้ต้องคิดหนักนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในที่ทำงานได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่อย่างว่าจะประคับประคองไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะคิดจะทำโปรเจกต์หรือว่าอาจจะมีแผนที่จะเปิดธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะทำได้นะคะ แต่อาจจะต้องคิดให้รอบคอบนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยหญิงว่ายังพอไปได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ เพียงแต่บางบางคนที่ พอดีมันเป็นปัญหา ถ้าคนถ้าคนที่ พอดี มีปัญหาในเรื่องของเงินอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้คุณก็ระวังเรื่องของความเครียดดีๆนะคะสำหรับใครที่ ปัญหาการงานไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ก็อาจจะ พัฒนา เหมือนกับว่ามีความเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานแล้วก็การทำธุรกิจนะคะ ยกเว้นคนที่มีปัญหาการเงินก่อนหน้านี้นะคะ เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องแบบ เออ เกิดความเครียดนิดหน่อยนะคะ ก็ค่อยๆประคับประคองไปเนาะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ โอเคทีนี้นะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ คุณมีโชคลาภไหมนะคะ Justice นะคะ โอเค Three of Cups นะคะ สามถ้วยเนาะ The Emperor นะคะ Temperance นะคะ สิบไม้เท้านะคะ โอเค โชคลาภก็ไม่เด่นเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนนิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาแน่ๆนะคะ คือเหนื่อยแล้วค่อยได้เงินนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังไม่แนะนำให้เสี่ยงนะคะ ทีนี้ไปดูเรื่องสุขภาพนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายว่าสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ห้าเหรียญนะคะ King of Cups นะคะ The Strength นะคะ Seven of Wands นะคะ The Empress นะคะ โอเคหนึ่งนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดเข่าปวดขาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ระวังเดือนนี้มันอาจจะกำเริบได้นะคะ แล้วก็สองนะคะสำหรับใครนะคะที่รอสมาชิกใหม่นะคะ รอสมาชิกใหม่ รอการตั้งครรภ์ในเดือนนี้คุณมีลุ้นนะคะสำหรับใครที่แบบอยากได้ สมาชิกเพิ่มนะคะ เดือนนี้ก็มีลุ้นนะคะ คุณอาจจะตั้งครรภ์ได้นะคะ หรือว่าภรรยาของคุณอาจจะตั้งครรภ์ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่พร้อมก็ระวังดีๆนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็อาจจะประมาณนี้ถ้าอยากให้ตรงกว่านี้นะคะ ก็มาดูดวงส่วนตัวกับหญิงเนาะหญิงก็จะแปะ Line ไอ ดี ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ ก็ทักมาได้เนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Jaoying Tarot นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ